สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ <laughs> มาเจอกับยายจ่อยเมนูอาหารเย็นของยายจ่อยวันนี้นะคะ มาชมกันว่าวันนี้ยายจ่อยมีอะไรนะมาชมกันดีกว่าเนอะนี่เลยนี่เลยเมนูโปรดเช่นเดิมนะคะส้มตำนี่แซ่บๆจริงๆ ขอบอกแล้วก็มีผักนะเต็มจานนี่เลย ไก่อบด้วยนะของป้านี่ข้าวเหนียวนะคะ พี่น้องค่ะ มาค่ะ พี่น้องแซ่บแซ่บมาแซ่บกับยายจ่อยนะคะ วันนี้ยายจ่อยทำเมนูส้มตำไก่อบเนาะ <laughs> ข้าวเหนียวนึ่งข้าวเหนียวนึ่งน้อยเนี่ยข้าวเหนียวนึ่งน้อยของยายจ่อยเนี่ยนะนี่เลยก็เป็นอะไรที่เดี๋ยวลองชิมกันดิแข็งไหมโอเคไม่แข็งไม่แข็งพี่น้องนี่เหรอนะแซ่บๆนะคะมาแซ่บๆกับยายจ่อยเนาะพี่น้องค่ะบ๊ายบายนะคะยายจ่อยจะไปทานอาหารแล้วบ๊ายบายขอบคุณนะคะ พี่น้องทุกคนทุกท่าน